สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ เดี๋ยวขอทำก่อน ผมไม่หมอยุ่งเหลือเกิน <laughs> สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ คือคนที่เกิดเดือนตุลาคมนะคะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ตุลาคมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีตุลนะคะ ไม่ว่าศาสตร์ใดๆนะคะ รับชมรับฟังแล้วก็รับพลังงานดีๆจากไพ่พรหมญาณนะคะ ดวงปักหลังเมษายนนะคะ หลังสงกรานต์จะเป็นอย่างไรนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ เราเริ่มที่การงานนะคะ การงานชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักหลังเดือนเมษายนนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ ขอครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยด้วยนะคะ ไพ่ใบแรก ไพ่ใบแรก พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ พระนางสุพรรณมัจฉาคือความสุขกายสบายใจนะคะ โอ้โห ทำงานสบาย งานสบายอย่างคุณหนูเลยนะคะ ได้งานที่ชอบ ได้งานที่สบาย มี partner ที่ดี ทำธุรกิจใดแล้วมีหุ้นส่วนจะดีมากนะคะ มีคนเข้ามาช่วยเหลือในหน้าที่การงานนะคะ ได้งานสบาย โอ้โห <laughs> ดีจังเลยชาวราศีตุลไพ่ใบที่2คุณก็มีความยุ่งวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะ คือคุณขยันนะช่องทางใหม่ๆทางการงาน มีความกระตือรือร้น มีความ อยู่ไม่สุขนะคะ ยุ่ง ช่วงนี้ยุ่งนะแต่งานไม่ได้หนักนะคะ งานสบายนะคะมีช่องทางใหม่ๆทางการเงินเยอะ มีเสน่ห์ด้วยนะเป็นที่ดึงดูด ว้าว พระแม่โพธิ์ศพ โห โชคดีนะคะ โชคเปิดลาภเปิดนะคะ โชคดีในทุกด้าน พระแม่โพธิ์ศพคือไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับในสำรับพรหมญาณนะคะ โชคลาภเงินทองนะคะ อสังหาริมทรัพย์โดดเด่น การค้าการขาย การกินอยู่ดีชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะ คือแบบดีมากนะคะ ช่วงนี้การงานคุณดีนะคะ จะมีงานโปรเจกต์ใหญ่ จะมีงานใหญ่นะคะ งานสบายอยู่แล้วดี ทำงานแล้วมีความสุข โอ้โห ช่างดีเหลือเกิน ชีวิตหลั่นล้าดีมากนะ ชาวราศี ตุลนะคะ ไพ่ใต้สำรับพระโคนนทินะคะ ช่วงนี้คุณจะขยันมากนะคะ ถามว่าเหนื่อยไหม มันก็มีความเหนื่อยอยู่ในตัวนะ แต่ว่า มันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นนะ มันเป็นงานที่แบบ คือคุณตั้งใจขยันและทุ่มเทให้กับงานนะคะ คือมีโชคมีลาภนะ มีผู้ใหญ่หรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคอยช่วยเหลือดูแลคุณ ให้คุณได้งานที่ดี ให้คุณได้งานใหญ่ ให้คุณได้งานปัง ใครบูชาพระศิวะนะคะ ใครบูชา องค์เทพจะดีมากนะคะ เขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอ่ะ งานใดที่คุณทำอ่ะ จะเป็นงานสบาย จะเป็นงานที่แบบมีคนให้ความช่วยเหลือทางหน้าที่การงานนะคะ ว้าว คือดีจังเลย ไพ่สวยมากนะคะ ชาวราศีตุลเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะทีนี้เรามาดูการเงินนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะปักหลังเมษา ไพ่ใบแรกนะคะสัจธรรมการตื่นรู้นะคะการใช้เงินเป็นนะคะมีการพัฒนานะคะรู้มากขึ้นใช้เงินอย่างประหยัดมากขึ้นรู้ค่าของเงินนะคะไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบที่2หนุมานขึ้นมาตอกย้ำเกี่ยวกับช่องทางทางการเงินนะคะช่วงนี้น่าจะมีความยุ่งวุ่นวายกับการเงินในหลายๆอย่างนะคะ แล้วไพ่สัจธรรมมันเกี่ยวกับ งานการกุศลด้วยเป็นด้วยนะคะช่วงนี้อาจจะแบบอาสาทำอะไรเกี่ยวกับงานการกุศลแล้วเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะประมาณนี้คือทำอะไรที่แบบ ไม่ได้ใช้เงินน่ะคือลักษณะเหมือนแบบ งานการกุศลคุณก็ต้องช่วยออกเงินของตัวเองด้วยประมาณนี้มันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวกับงานบุญก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ ยิ่งช่วยยิ่งได้นะคะยิ่งทำบุญการเงินยิ่งเข้ามานะคะเนี่ยเงินเต็มเท้าเลยนะคะการอาสาทำอะไรที่เกี่ยวกับงานบุญมันจะส่งเสริมให้ชีวิตคุณมีหน้าที่ทางการงานการเงินที่สะดวกสุขสบายชีวิตสมบูรณ์พูนสุขนะคะไพ่ใบที่3พระอินทร์นะคะมีชีวิตที่สูงขึ้นได้บุญได้บารมีมีบุญหนุนนำมีบุญหนุนนำมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนดูแลให้โชคให้โอกาสทางการงานทางการเงินนะคะโอ้โหคือแบบดีมากอ่ะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับเป็นพระเทพพระอังคารนะคะมุ่งลุยสู้นะคะช่วงนี้คุณจะขยันนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะกับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะคะประมาณนี้นะคะนี่คือหน้าที่ <laughs> นี่คือการเงินนะคะการเงินดีนะคะอาจจะมีการหมดเงินไปกับบริวารคนรอบข้างนะคะเป็นไปได้เนาะ ด้วยความที่คุณก็ใจใหญ่นะมีเสน่ห์ดึงดูดใจใหญ่ อาสานู่นนี่นั่นก็จะหมดเงินไปได้กับบริวารคนรอบข้างทั่วไปนะคะ แต่ว่ามันส่งผลให้คุณน่ะมีบุญหนุนนำนะคะยิ่งช่วยยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งรวยนะคะชีวิตจะสุขสบายทางการเงินไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ประมาณนี้ทางการเงินทีนี้เรามาดู ความรักนะคะความรักจะเป็นอย่างไรนะคะชาวราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลความรักจะเป็นอย่างไร ปักหลังเดือนเมษายนนะคะขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะความรักพระพิฆเนศทรงหนูนะคะความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะมีเกณฑ์ที่ จะสร้างครอบครัวมีเกณฑ์ที่จะแบบอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ครอบครัวมีอิทธิพลกับคุณมากนะคะคือรักครอบครัวที่2เทพพระพุทธนะคะไพ่ใบที่2เทพพระพุทธวาจาวาทศิลป์ต้องน่าจะมีความสับสนบางอย่างน่าจะต้องถึงเวลาของการเลือกการตัดสินใจแต่ว่ามันตัดสินใจยากนะคะไพ่ใบที่3นะคะ พญาสุครีพนะคะพญาสุครีพคือ เรื่องจุกจิก ก็เป็นไปได้นะคะเรื่องจุกจิกอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแต่เอาไพ่ใบนี้ไปก่อนไพ่ใต้สำรับพระแม่ลักษมี พระแม่ลักษมีคือความรักที่ดีนะคะ คนที่แบบความรักความอ่อนหวาน ความรักดีๆกำลังเดินทางมาหานะคะแต่ว่ามันก็ทำให้ คือด้วยความที่พระแม่ลักษมีเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักที่ดีนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่ลักษมียื่นความรักดีๆมาให้คุณเป็นรักที่แบบมั่นคงยั่งยืนยาวนานเหมือนความรักของพระแม่ลักษมีนะคะเสน่ห์ของคุณดึงดูดความรักแล้วความรักมีเกณฑ์ที่จะเข้ามาด้วยมีการเริ่มต้นกับความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าคุณมีความสับสนในตัวเองนะคะแล้วก็พญาสุครีพเกี่ยวกับการเงินการบัญชีเอกสารความจุกจิกความวุ่นวายใจก็เป็นไปได้นะคะคือถ้าคนโสดนะคะช่วงนี้ถ้าคุณมีอะไรที่ต้องตัดสินใจหรือเป็นอะไรที่แบบ ต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตคุณอะถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ยังสับสนอยู่ก็ใช้เวลานะคะใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็ได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นไพ่ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นความรักคุณดีมาพร้อมพระแม่ลักษมีมาพร้อมกับพระพิฆเนศนะคะจะเป็นความรักที่ดีมาพร้อมกับรูปลักษณ์และทรัพย์สมบัตินะคะคือเป็นคนที่เอาการเอางานทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะวาจาวาทศิลป์ดีนะคะเกี่ยวกับคู่นะคะความสัมพันธ์ ก็น่าจะต้องมีการพูดคุยหรือตกลงหรือทำอะไรกันบางอย่างเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับราชการก็เป็นไปได้นะคะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะเป็นความรักความอบอุ่นของครอบครัวนะคะก็ระมัดระวังคำพูดคำจานะคะระมัดระวังเรื่องจุกจิกวุ่นวายใจนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่ร้ายแรงหรือไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะก็มีความอบอุ่นดีนะคะรักครอบครัวนะคะแค่ระมัดระวังคำพูดให้กันนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับปักหลังเดือนเมษายนนะคะก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ